คนในเขตกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยผมว่าในช่วงประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความชัดเจนแล้วก็เชื่อมต่อกันเยอะมากนะเอ่ออยากจะอัปเดตอย่างนี้ก่อนนะ สำหรับ รถไฟฟ้า ที่วิ่งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย ที่เสร็จ สมบูรณ์แบบ
เปิดให้บริการแล้ว
เปิดให้บริการเนี่ยโดยที่ไม่มีเรื่องอื่นแล้วนะ
ค่ะ
สายสีน้ำเงิน
สายสีน้ำเงิน
หัวลำโพงบางซื่อ เตาปูนท่าพระอะไรที่วิ่งเป็นเนี่ย
ค่ะ
อันนี้มันเป็นสายเขาเรียกว่าสายรอบ สายรอบเมืองอันนี้คือกระดูก สันหลังของการวิ่งเพราะมันวิ่งวน นะแม้แต่มันยังมีส่วนต่อขยายซึ่งอันนั้นยังไม่ต้องพูดถึงนะส่วนต่อขยายนี่ก็ว่ากันไป
ค่ะ เอาแนวที่เปิดให้บริการก่อน
หัวลำโพงบางซื่อ เตาบางซื่อมาเตาปูนเตาปูนไปท่าพระแล้วยังมีจากหัวลำโพงไปท่าพระไปถึงบางแคอะไรพวกนี้นะอันเนี้ยคือสายที่เป็นสายหลักแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นใต้ดิน
ค่ะ
น้อยมากกับที่ขึ้นข้างบน
อืม เอาเป็นว่าสายสีน้ำเงินอันนี้คือหนึ่ง
อันนี้คือ สายที่เสร็จ สมบูรณ์แบบไม่รวมต่อขยายเนี่ยสายที่สองคือสายสีเขียว
ค่ะ
เขียวเข้ม
เขียวเข้มนะ
เขียวเข้มเขียวเข้มเขียวเข้มเนี่ยก็คือ นู่นเคหะสมุทรปราการ นู่น คูคต ยาวมากเลยแต่แต่มันก็ยังมีปัญหานะ
ค่ะ
มันยังมีปัญหาเพราะว่า ฟ้องร้องกันเรื่องไอ้ค่าเดินทางค่าที่เขาออกไปก่อนเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้ระหว่างกทมกับทางบริษัท บี ที เอส ที่เขาเป็นคนเดินรถกับทางอะไรกรุงเทพธนาคมอะไรพวกนั้นนะแต่ถือว่าเสร็จวิ่งครบ
ค่ะ
เปิดวิ่งอะไรเรียบร้อยแล้ว สายที่ครบ อ่าที่เหลือจะไม่ครบละ <coughs> โอ้อีกสายหนึ่งที่ครบ คือสุวรรณภูมิพญาไท
ค่ะ
Airport Rail Link
เรลลิง
อ่าอันนี้ก็ครบละนะอันนี้คือที่เรียกว่า ครบถ้วนกระบวนความอาจจะรวมอีกสายหนึ่งนะแต่นี่ก็ไม่ครบนะสายสีเขียวอ่อน
ค่ะ
คือจากสนามกีฬาแห่งชาติไปบางหว่า ซึ่งจะไปเชื่อมต่อกับสายสีน้ำเงินที่สถานีบางหว่าต้องเดินกันนิดหน่อยเนี่ย
อืม
เพราะจริงๆเขาต้องไปถึงยศเสแต่นี่ยังไม่ได้ทำก็คงจะไม่แน่ใจว่าจะทำเพราะว่า
ค่ะ
คือเราต้องมองว่า คนที่เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้าเนี่ยนะ ในแง่คนที่เป็นคู่สัญญาเนี่ยมันมี มันมีสามหน่วยงาน
หน่วยงานแรกคือ
อันแรกคือกทม
ค่ะ
สายสีเขียวเป็นหลักทั้งเขียวอ่อนแล้วก็เขียวเข้มนะ อันที่สองคือรอฟม
ค่ะ
นะการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยรอฟม อันที่สาม การรถไฟแห่งประเทศไทย นะการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ ทั้งเป็นคนสร้างด้วย แล้วก็เป็นคนเดินรถเองด้วย
อืม
แต่ในกรณีของกทมเนี่ยเป็นเรื่องสัมปทานแล้วก็มีบริษัทมาทำแล้วมันจะมีติ่งหัวติ่งท้ายเป็นรฟมจากนี่ไปนั่นจากทางเหนือกับทางใต้วุ่นวายพอสมควรยังไม่จบเลย
ค่ะ
นะแล้วก็จะมีอีกอันเอ่อเอ่อสามหน่วยงานเป็นหน่วยงานหลักวิธีการไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะ เพราะบางคนเขาสร้างเองลงทุนเอง เดินรถเองอย่างกรณีการไฟฟ้าไอ้การรถไฟฟ้าการรถไฟประเทศไทยสายสีแดง เข้ม บางซื่อรังสิตใช่ไหมสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์อ่ะ
ค่ะ
บางซื่อรังสิตแล้วยังมีแดงอ่อน จาก ตลิ่งชันมาบางซื่อ นะ แต่ทั้งสองสายเนี่ยที่เหลือที่เหลือเนี่ยมันด้วนหมดอ่ะคุณเข้าใจไหม
คือสายสีแดงเนี่ยถือว่าเป็นสายที่เสร็จแล้วให้บริการแล้วแบบนั้นไหมคะอาจารย์
ยังไม่ครบสาย
แต่ยังไม่ครบสาย
เพราะมันต้องบางซื่อต้องไปถึงวงเวียนใหญ่
อ่า
อ่าอันนี้ยังไม่ได้ทำสายสีแดงอ่อนจากตลิ่งชันมาบางซื่อ
ค่ะ
ก็ยังจะต้องมีจากบางซื่อไปหัวหมาก
ค่ะ
แต่คราวนี้ไอ้ตรงนั้นนะมันยำสังขยาเพิ่งจะมี มันยังมีรถไฟความเร็วสูงสามสนามบินมาเชื่อมต่อตรงนั้นอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ดูแล้วก็ไม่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 ยังไม่ลงตัว
อืม เพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วสายที่เสร็จและให้บริการแล้วก็จะเป็นสายสีน้ำเงินอย่างที่อาจารย์บอกไป
นะ สีเขียว
สายเขียวเนี่ยเข้มและอ่อน
แล้วก็แล้วแล้วก็
แล้วก็ Airport Rail Link ใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ย ที่แม้ว่าจะเปิดบริการแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ครบสายอย่างเช่นแดงอ่อนเมื่อกี้ที่พูดไป
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ถึงหัวหมากยังไม่ถึงว่าครบสาย
ค่ะ
แดงเข้มยังไม่ถึงหัวลำโพงวงเวียนใหญ่เนี่ยถือว่ายังไม่ครบสายโอเคไหม
ค่ะ
แล้วที่สร้างแล้ววิ่งแล้วก็จริงเนี่ยแต่ก็ยังไม่ครบสาย
ค่ะ
ก็คือสายสีม่วง
สายสีม่วง
สายสีม่วงเนี่ยเฉพาะม่วงเหนือเนี่ยวิ่งแล้ว
ค่ะ
คือจากบางใหญ่มาเตาปูน
สายสีเหลือง
เอ่อลาดพร้าว
สำโรง
สำโรง
ค่ะ
ซึ่งมันจะไปเชื่อมเอ่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีสำโรง
ค่ะ
นะเขียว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 เข้มอ่ะ แล้วก็มาปิดจุดปิดปลายทางที่สถานีลาดพร้าวซึ่งก็จะไปเชื่อมกับสถานีเอ่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีลาดพร้าว
ค่ะ
อ่าอันนี้คือ เออเสร็จแล้วเริ่มวิ่งแล้วตอนนี้ให้วิ่งให้นั่งฟรีอยู่
ที่บรรยากาศคึกคักท่านนายกรัฐมนตรีไปปงไปเปิด
ใช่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 
คือทดลองให้ใช้อยู่ตอนนี้ถูกไหมคะ
เออแล้วมันจะเริ่มเก็บเงินวันที่สามกรกฎาคมเนี่ย
เออ
วันที่สามกรกฎาคมเนี่ยจะเก็บเงิน
ค่ะ
สิบห้าบาทสี่สิบห้าบาท
ค่ะ
เออ
คือสายสีเหลืองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือเขามี ยี่สิบสาม สถานีเนาะอาจารย์เนาะ
เออประมาณสักสามสิบกิโล
แล้ว ที่อาจารย์บอกว่าจะมี สี่ สถานีเชื่อมต่อระบบรางที่ connect ถึงกันเนี่ยก็คือสถานีลาดพร้าวจะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีลาดพร้าว
เช่น สายสีใช่ ถูกต้อง
สถานีแยกลำสาลีไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้ม
เออ โอเค
ช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีที่สถานีลำสาลีเนาะ
ใช่ ใช่
สถานีหัวหมากไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า Airport Rail Link ที่สถานีหัวหมากนั้น
Airport Rail Link ใช่ ถูกต้อง
สถานีสำโรงเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีเขียว ช่วงแบริ่งเคหะสมุทรปราการก็ที่สถานีสำโรง
อันนี้เนี่ยรฟม.เป็นเจ้าของโปรเจกต์
ค่ะ
แล้วก็ มีบริษัทที่ได้สัมปทานไปเป็นบริษัทร่วมทุนนะใช้ชื่ออะไร
ค่ะ
Northern
Eastern Bangkok Monorail จำกัด
เออ Eastern เออ ไอเนี่ยสายสีเหลืองแก้ควยเนี่ย
ค่ะ
นะไอเนี่ย
เป็นโมโนเรลเหรอคะอาจารย์
โมโนเรลโมโนเรล
โมโนเรลคืออะไร
ก็รางเดียวไงเรา
รางเดียว
รางเดียววิ่งคล่อมบนรางเนี่ย
ค่ะ
นะอย่างที่เห็นนะ
เขาบอกว่ามีสา
ผมยังไม่ได้นั่งนะแต่คนเขาบอกว่ามันกระเทือน
<laughs> เขาบอกว่า
เพราะมันเป็นยาง
มีสามสิบขบวน
สามสิบขบวนขบวน
ขบวนละสี่ตู้
สี่ตู้สี่ตู้ครับมันที่มันต้องสี่ตู้เพราะอะไรเพราะไอตัวแพลตฟอร์มหรือที่ชานชาลาที่สถานีเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเต็มที่ที่ขยายได้คือเจ็ดตู้
อืม
นะแต่ตอนนี้สี่ตู้
มันเป็นทางยกระดับตลอดสาย
ใช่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 
ค่ะระยะทาง สามสิบจุดสี่กิโลเมตร
โอเคโอเคอันนี้
นะราคาอาจารย์คะ
สิบสิบห้าบาทสี่สิบห้าบาท
สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท
เริ่มสี่สิบสิบห้าบาทแล้วเริ่มค่าค่าแรกเข้าแล้วก็บวกบวกบวกไป
ค่ะ เพราะฉะนั้นเปิดแบบเต็มรูปแบบแบบพาณิชย์ก็
สามกรกฎา
กรกฎาคม
ถือว่ากรกฎานี่เริ่มแต่มันก็จะมีคนพูดอีกอันหนึ่งนะ อันไหนไหนๆก็พูดแล้วสำหรับสายสีเหลือง
ค่ะ
คือทางคนที่เขารับสัมปทานเนี่ยเขาอยากจะ ทำบนถนนรัชดาภิเษกเนี่ยจากสถานีลาดพร้าวเนี่ยไปชนสถานีพหลโยธิน ของรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มแต่นี่มันนอกสัมปทาน
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสัมปทานเสร็จก็ต้องมาคุยกันใหม่เพราะว่ารฟม.เขาก็เขาก็บอกว่าถ้าไปเชื่อมอย่างนั้นมันจะทำให้รายได้ที่เขาจะได้ทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนี่ยมันจะหายไปอันนี้ต้องคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะก็ไม่ต้องไปกดดันอะไรกันหรอกเขาให้เขาคุยกัน